วอร์มร่างกาย ชกบนจะจะจะ movement ไม่ movement ก็เอาที่สะดวกนะคะหนึ่งนาทีไปเรื่อยๆ warm up ก่อน ระหว่างนี้นะคะช่วยเป่าด้วยค่ะ ปั๊มออกซิเจนไปด้วย ไม่ต้องพูดเยอะเหมือนซินดี้เอาเป่าไป ปั๊มออกซิเจนเข้าไป ได้ยินเสียงเป่าไหม ปั๊มมันเข้าไป หนึ่งนาที อันนี้ยังไม่เริ่มนะนี่ไม่ใช่ท่าออกกำลังกายวันนี้นะคะขอจะบอกว่าเรื่องท่าเนี่ยไม่ได้กลัวกลัวจำไม่ไหวป้าเจ็ดท่า เจ็ดท่าฉันจะจำหมดไหมเนี่ย เตรียมตัวท่าที่สองนะคะแตะแตะแตะ แตะไปเตะโดนมือฮึบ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 หนึ่งนาทีวันนี้เจ็ดท่านะจ๊ะลดเอวลดลำตัวนะจ๊ะลดหน้าท้องนะจ๊ะ ฮู้ ฮู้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  ลุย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 หนึ่งนาที ฮู้ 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 ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ตาฉันไม่เห็นนะเนี่ยขาฉันสวยเลยเนี่ย ล่าสุดนะคะคือแบบว่าแอดมินซินดี้นะคะเขาก็ ช่วยช่วย key ออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำออเดอร์ให้แบบสั่งซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทำทำหน่วยจัดซื้อค่ะนะคะอ่าสวยมากแล้วโค้ชก็เลยบอกว่า เอามาเป็นทายาทโค้ชไหมเขาว่าห่างอายุห่างกับโค้ชตอนแรกเขาเข้าใจว่าอายุห่างกับโค้ชหนึ่งรอบเขาบอกปีเสือเหมือนกันนะคะปีเสือเหมือนกันแต่เธอห่างกับฉันสองรอบรู้ไหมว่าเธออายุห่างกับฉันยี่สิบสี่ขวบ โอ้แม่เจ้า นะคะ member คิดดู member ยี่สิบห้าโค้ชจะสี่สิบเก้า member จะยี่สิบห้าเอ้ย member นะคะจะยี่สิบห้าแต่โค้ชจะสี่สิบเก้าห่างกันสองรอบน่าตกใจไหมโอ้โหฉันแก่ขนาดว่าห่างกับสาวๆนะคะที่เรียนจบมหาลัยแล้วสองรอบเลยเหรอโหน่ากลัวมาก <laughs> แก่จริงเอ้ย แก่จริงอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแล้วนะคะ หนึ่ง ไป ถีบถีบถีบไปข้างหลังปุ๊บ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 ถอยหลัง หายใจเข้าลึกออกยาวไม่ต้องพูดมากเหมือนซินดี้หายใจไป อย่ากั้นหายใจอย่าหายใจสั้น ไปฉีกอกฉีกอกฉีกอกฮึบฮึบอ่ะ ฮึบตั้งฉากนิดนึงยกแขนขึ้นนิดนึงอ่ะอย่าบ่อยเลยตามเลยฉีกไปฉีกไปจักรแลตึงเป็นพอ ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังนะคะ ฮึบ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 ไปเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวจะถีบกระจกแล้วกระจกไหลตาม นะคะ อ่ะ บานบานในนี่ไม่ใช่แบบสองชั้นนะคะบานในนี่ชั้นเดียวนะคะเวลาแตกนี่มันคมนะจ๊ะแต่บานนู่นอ่ะบานริม ริมถนนอันนั้นอ่ะสองชั้น <laughs> อันนี้แตกไม่ได้นะคะแตกแล้วเดี๋ยวโค้ชได้เย็บแน่เย็บหลายเข็มด้วย เตรียมตัวท่าที่สองนะคะ ไปข้างหัว ฮึบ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 โยกข้ามหัวหนึ่งทีละข้างนะจ๊ะตัวเองทีละข้าง ฮึบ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 ไป สามสิบวินาทีฮึบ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 เตรียมตัวเปลี่ยนนะจ๊ะตัวเองอ่ะเตรียมตัวฮึบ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  อ่ะมีหน้าที่อยากจะใส่ยังไงจะเข้าจังหวะไม่เข้าจังหวะไม่ต้องสนใจ ขอให้ใส่เอวก็พอ ฮึบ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 ลุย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 ฮึบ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 หนึ่งศูนย์ อันที่สามนะคะ เตรียมตัว สายเอวมือเป็นกังหัน สายลำตัวไป ดูนะคะว่าข้อศอกมันไม่ได้หย่อน หมุนไปนะคะหมุนไป upper body นะคะไปด้วย ปีก จักรแล เพิบหมุนแขนไป สายตูดไปหมุนแขนไปสายเอวไป วันนี้จริงๆไม่ปกติซินจะไม่ซินดี้จะไม่ค่อยแบบ คาร์ดิโอวันธรรมดานะคะแต่ว่าซินดี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากวันนี้อยาก คาร์ดิโอ ฮึบ ฮึบ ฮึบอ้าวสายไปหมุนหมุนหมุนเข็มคู่ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบไปเรื่อยๆหมุน หมุนหมุนหมุนไปฮึบ เวลาพูดด้วยทำด้วยเนี่ยนะนับถือเลยนะคะ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเสียจังหวะนะคะซินดี้ไม่รู้เป็นโรคอะไร <laughs> หมุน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  ต่อไปท่าที่สามนะคะ อ่ะย่อสะโพกเล็กน้อยบิด บิด บิดที่ตัวหน้าตายไว้ หน้านิ่งไว้บิดที่ตัว ขอบอกว่า ทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะคะไม่งั้นเข่าเจ็บทิ้งสะโพกไปข้างหลังอย่างนี้แล้วก็บิด บิด บิด บิดห้ามย่อแบบลงไปดิ่งๆตรงๆนะคะ เราทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะคะ บิด บิด บิดบิดบิด ฮุบ ฮุบ บิดตัวฮุบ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 ไปอีกสามสิบวินาที ไปเรื่อยเรื่อยใครไม่ไหวก็ลุก ฮึบใครไม่ไหวก็พัก อันนี้อ้าขากว้างนิดนึงนะคะเพราะว่า <laughs> นะคะ หลักฐานจะได้มั่นมั่นคงนะคะแต่เนี่ยพื้นลื่นไปนะคะดูสิ ส้นเท้านี่ขยับออกตลอดเวลานะคะ ฮึบ ฮึบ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 ท่าต่อไป โดด เรานะคะใส่เอวนะคะใส่เอวพร้อมแบบมือไปข้างหลังนะคะฮึบนะทีละข้างฮึบ ฮึบ ฮึบ อันนี้มือเหมือนกังหันนะคะ เกิดอาการเมื่อยแขนนิดนึงนะคะเพราะว่ามือเป็นกังหันไม่ต้องงอศอกเยอะนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อ่าเสมือนว่าเราเป็นกังหันลมนะจ๊ะ ปัดมือไปข้างซ้ายนะคะปัดไปให้สุดไปด้านหลังนะจ๊ะอันนี้ไปด้านหลังก้นนะจ๊ะ ฮู้ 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 ฮู้ไปเรื่อยเรื่อย จังหวะใครจังหวะมันนะคะเพราะซินดี้ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยน้องเปิดเพลงเบา ไม่มันเลย ไม่ได้ยินเสียงเลยเหมือนแบบมันแบบเคยเจอแบบคนมันไม่ได้ยินเสียงไหมอ่าเขาลืมเปิดให้ซินดี้ได้ยินด้วย ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบหนึ่งศูนย์ ต่อไป เตรียมตัว ย่อสะโพกไปด้านหลังมือไปด้านหน้ามือไปด้านข้างอย่างนี้นะ เตรียมตัวฮึบ ฮึบ ฮึบทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะคะไม่ใช่ย่อเข่าตรงๆนะคะทำให้ดูอีกรอบฮึบ ฮึบ ฮึบทิ้งสะโพกไปด้านหลังฮึบ ฮึบโอเคนะทำเองแล้วนะที่ต้องบอกเพราะว่าไม่งั้นเข่าเออเขาเรียกอะไรกระดูกหน้าอ่อนเข่าสึกหมดนะคะทำผิดอะ ฮึบ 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 ลุย ลุย ลุยช้าๆก็ได้ ไม่ต้องเร็วเหมือนซินดี้ก็ได้ ไปเรื่อยๆฮึบ ฮึบ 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 ฮึ ฮึบ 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 ลุย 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 ลุยห้า สี่สามสองหนึ่งและศูนย์อ้าวย่ำย่ำย่ำพักยก อ้าวผิดนะคะ น้องเจอรี่ เจ็ดท่าอีชั้นครบไปแล้วนะคะน้องเจอรี่ตั้งผิดนะคะ เดี๋ยว reset เป็นหนึ่ง reset แป๊บหนึ่ง ย่ำย่ำ อ่ะ อ่ะให้กินน้ำกินท่าเดี๋ยวเราเซตสองกัน เจ็ดท่านะคะ พลังงานหมด กินนิดนึง อย่าพักเท้าอย่าพักเท้า อืม อาการนะคะโหลดโหลดพลังงานมาไม่พอหรือโหลดสารอาหารมาไม่พอแล้วมาออกกำลังกายนะคะ ใครที่เกิดอาการหูอื้อบ้างนั่นแหละ อาการแบบท้องหิวขาดสารอาหาร นี่นะถ้าไม่ได้เตรียมไว้นะ หูอื้อแน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่แบบหิวเก่งนะคะหิวเก่งใครคิดว่าซินดี้กินน้อยคุณเข้าใจผิดแล้ว ซินดี้อายุสี่สิบ สี่สิบแปดจะสี่สิบเก้ากุมภานี้ก็จริงนะคะแต่บอกได้เลยผู้ชายกินอะ ผู้ชายกินแพ้เออซินดี้กินเหมือนปอบเพื่อนๆบอกกินเหมือนปอบเธอกินแล้วเอาไปไว้ตรงไหนเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิว กินเสร็จขึ้นรถแป๊บเดียวหิวเพื่อนบอกบ้าไปแล้ว <laughs> ฉะนั้นคือจริงๆแล้วกินข้าวเย็นแล้วนะคะแต่มันย่อยหมดแล้วแป๊บเดียวนะคะเซตที่สอง นี่ให้พูดนี่ให้คนอื่นหายใจนะคะเตรียมตั้งเช็คถอยถอยถอยแล้วถอยไปฮึบเจ็ดท่านะคะท่าที่หนึ่งมา อ่ะเอ๊บเอ๊บเอ๊บทิกปีกตึงฮึบวันนี้ลดเอวนะคะลดหน้าท้องกันถอยถอยถอยแล้วถอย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 แล้วถอยไปฮึบฮึบฮึบแล้วฮึบลุยลุยลุยเฮ้เฮ้ อีกสามสิบ วินาที ถอย มองหลังนิดนึงเดี๋ยวเตะกระจก ถอยถอยจ้า วันนี้ลดเอวลดหน้าท้องนะคะเตรียมสวาปามตุ๊จีนได้เลย นะคะ อ่าของมันมันเยอะหมี่ก็เยอะแป้งก็เยอะของทอดก็เยอะ นะคะ ฮึบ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  ฮึบศูนย์ ท่าที่สองนะคะ เตรียมตัว ฮึบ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 ลุยลุยลุยฮึบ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 ลุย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 ตอนออกเนี่ยก่อนออกมันจะสวยนะคะตอนเหงื่อแตกนี่น่าจะโทรมนะคะ ยังดีที่ว่าได้ขาวนะคะอย่างงั้นนะคะดูไม่เจือเลยฉัน ฮึบฮึบฮึบเตรียมเปลี่ยนข้างนะคะ โยกเอวกันเข้าไว้ ใครไม่ออกไม่สน ออกเองก็ได้ออกเองทุกวันเตรียมเปลี่ยนข้างฮึบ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 ลุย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  ไปเรื่อยๆท่าที่สองนะจ๊ะ ใส่เอวเข้าไว้นะจ๊ะ ข้อต่อข้อต่อยังดีกันอยู่หรือเปล่าข้อต่อหัวไหล่นะคะ ฮึบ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 สามสองหนึ่งและศูนย์ฮึบ อันที่สามนะคะ อ่ะเตรียมตัวหมุนด้วยกาคู่เตรียมตัว ฮึบ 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 ฮึบฮึบอ่าใครอยาก เอล เอส มานะจ๊ะ ฮึบ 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 ลุยลุยลุย ลุยลุยลุย ฮึบ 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 ไปเรื่อยๆใครไม่ไหวเอายาดมสองรูมา เดี๋ยวให้พักจิบน้ำแหมเพิ่งพักที่สามเองนะจ๊ะ แขนคู่แขนคู่เข้าไว้แขนเป็นนาฬิกาแขนเป็นนาฬิกา ฮึบ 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 เหวี่ยงเป็นเส้นตรงนะจ๊ะฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบเหมือนเข็มสั้นเข็มยาวฮึบฮึบ ฮึบ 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 ฮึบฮึบ ต่อไป ท่าที่สามนะคะ อ่ะเมื่อกี้อ่ะท่าที่สี่แล้วไปทิ้งสะโพกไปด้านหลังบิด บิด บิดบิดบิด ฮู้ บิดลำตัว ฮู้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 ทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะจ๊ะหลังตรงๆนิดนึง บิดเอวบิดเอวบิดเอวบิด บิดไม่ใช่ไปศอกนะคะให้หมุนเอวนะจ๊ะ ไม่ใช่ไปแต่ศอกนะจ๊ะ เอ้าหมุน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 ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เหลาเอวให้เรียวเหลาเอวให้คอดไป ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบไปใครบอกไม่ไหวแล้วจ้า bye bye นะคะพักที่โซฟาได้เลยเดี๋ยวมาลุยกันต่อ ฮึบแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งและศูนย์ฮึบฮึบ ต่อไป เตรียมตัว ฮึบนะคะฮึบ เป็นกังหันนะจ๊ะ เป็นกังหันนะจ๊ะ ฮึบ สายสะโพกอย่าได้หยุดสายเอวอย่าได้หยุดแขนก็ไม่มีหยุดเลยเมื่อยแขนกันไหม ฮะ เมื่อยแขนกันไหมเมื่อยแขนเนาะฮึบ ฮึบ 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 ใกล้เหนื่อยก็พักนะจ๊ะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะได้หนึ่งหกหกเก้าเรียกรถด่วนนะจ๊ะ ทำอะไรไม่ฝืนนะจ๊ะใครนอนหลับไม่พอคาร์ดิโอไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าแห้งแห้งจากเหล้าไม่ว่าจะแห้งจากนอนน้อยนะจ๊ะ ไม่ต้องออกเลยจ้า ไปอยู่สู่สู่โหมดนะคะ พักผ่อนดีกว่า นะคะ อย่าดึงมาออกกำลังกายนะคะเดี๋ยวภูมิตกนะจ๊ะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและศูนย์เตรียมโยกเรือไป โยก พร้อม คันเร่งบรึ้นบรึ้นบรึ้น ฮึบ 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 ไปเรื่อยเรื่อยฮึบ ฮึบอ่าเดี๋ยวนี้นะคะ ต้นตระกูลแข่งเรือยาวนะคะฮึบฮึบเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าต้นตระกูลแข่งเรือยาวนะจ๊ะไป ไปเดี๋ยวนี้เป็นเรือใบแล้วนะจ๊ะไม่เรือยาวแล้ว ฮึบ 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 ลุยลุยลุย ลุยลุยลุยฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบไป ฮึบ ฮึบ ฮึบสู้ไว้หกท่าแล้ว ฮึบ ฮึบ ฮึบโยก โยกโยกฮึบ ฮึบฮึบ หก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หกหกหก ต่อไป เตรียมตัว หน้า ข้างทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะจ๊ะห้ามย่อดิ่งๆนะจ๊ะที่รักฮึบ ฮึบ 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 ฮึบไปฮึบ ฮึบ ฮึบพุ่งก้นไปด้านหลังนะจ๊ะเราจะไม่มีเข่าเจ็บนะจ๊ะ ฮึบ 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 เดี๋ยวต้องเช็คกันนิดนึงนะคะว่าหมอบไปกี่คนแล้วยังอยู่กี่คนนะจ๊ะฮึบ ฮึบ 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 ลุย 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 ลุยฮึบ หก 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 สี่สามสองหนึ่งและศูนย์ ต่อไปจบนี่เซตสองยำหายใจก่อน อ่ะกินน้ำกินค่ะ อย่ากินจนจบ พลังงานหมดเติมก่อน จำไหมจำไหม เช็คชื่อกันนิดหนึ่ง ใครอยู่ถึงเซตสามพิมพ์เลขสามมา เซตต่อไปคือเซตสามแล้ว ใครอยู่ถึงพิมพ์เลขสามกันมา ไม่มีเลยเหรอดูอย่างเดียวเลยเหรอ อืม อืม หนูเป็นบ้าเลยโคตรอร่อยเลย อร่อยมาก ที่สุดอะ อ่ะ อาร์ เอส Pro ของเรานะคะอร่อยสุดอร่อยสุดๆนะคะ อ่ะต่อไป เซตสามเตรียมตัว หายเหนื่อยกันยัง ไป ไป ฮู้ฮู้ มีคนอยู่รอดนะจ๊ะอ๋อเพิ่งมาเซตสองแต่อันนี้เซตสามแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะซินดี้อยู่ตรงนี้นะจ๊ะเวลานี้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะจ๊ะใครว่างก็มาออกกำลังกายกันนะจ๊ะ จะบอกได้เลยนะคะใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายให้มาเข้าโปรแกรมค่ะมันไม่ได้บังคับออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายอย่าหวังนะคะเรื่องลดหุ่นมากมายนะคะมันช่วยได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่กินนะคะออกกำลังกายนะคะวิ่งหนึ่งชั่วโมงได้สองร้อยแคล กินข้าวผัดหมูหกร้อยแคลคุณคิดว่าคุณต้องคุมด้านไหน <laughs> คุณจะต้องคุมโภชนาการหรือคุณจะต้องคุมออกกำลังกายนะคะอยู่แล้ว คุมกินค่ะ ฮึบ ฮึบแล้วการจำกัดแคลอรี่ เราไม่ใช่จำกัดปริมาณนะจ๊ะ เราต้องรู้ว่า อาหารประเภทไหนให้แคลอรี่สูงอันไหนให้แคลอรี่ต่ำแต่อิ่มนะจ๊ะฮึบฮึบฮึบ ต่อไป เตรียมตัว ใส่เอว ทีละข้างฮึบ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  ซินดี้ผอมมาแปดปีแล้วนะคะถ่ายดูเพจได้นะคะ ถ่ายดูเพจได้ ผอมมาแปดปีไม่มีจังหวะไหนอ้วนขึ้นเลยนะจ๊ะอันนี้แหละ ตัว คือไม่ใช่ตัวจริงของจริงคือคือคือถ้าคุณกินเป็นอะทุกคนได้แบบนี้ ถ้าคุณกินเป็นถ้าคุณเข้าใจหลักการกิน นะคะ ซินดี้ก็มาเข้าโปรแกรมนี่แหละซินดี้เลยรู้ ว่ากินยังไงก่อนหน้านั้นเหรอบ้าออกกำลังกายกินไม่เป็นฮะ บอกได้เลยว่าเข้าโปรแกรมซินดี้ไม่ใช่ว่าได้หุ่นสวยเป็นโบนัสสูงสุดนะคะ บอกได้เลยนะคะ ไอ้โรคกรดไหลย้อนหายเนี่ย นี่แหละ ของแถมที่มีค่าที่สุดนะคะไม่ทรมานแล้วนะคะเอ้าไปข้างเดียวซะงั้นขอประทานโทษด้วยเอาแต่เมาส์นะคะไปข้างเดียวซะแล้ว ต่อไป หมุนคู่พร้อมใส่เอวนะคะฮึบ ฮึบ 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 ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะเวลาเข้าโปรแกรมมันดีหมดเลยไม่ว่าจะท้องผูกกระเพาะกรดไหลย้อนมันดีขึ้นเลยนะคะมันไม่ได้อยู่ที่ผลิตภัณฑ์นะจ๊ะมันอยู่ที่แบบการกินการกินนะคะที่ปรับใหม่ทั้งระบบ เฮ้ย แต่เช็คเขาเจ๋งนะคะเช็คเพราะว่าเช็คเนี่ยแหละ อะไรเอ่ยให้สารอาหารถึงทุกอย่างไม่ว่าจะมีวิตามินแร่ธาตุโปรตีนสูงโดยให้แคลอรี่ต่ำๆคุณคิดว่าคุณหาอาหารประเภทนี้ได้หรือไม่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะกินแทนอาหารไปเลยเขากินไล่ step นะจ๊ะ <laughs> ต้องมีโค้ชดูแลนะจ๊ะ เฮิบ เฮิบ แขนคู่ไป ใครเข้าโปรแกรมก็จะมีโค้ชไปดูแลนะคะโค้ชซินดี้นะคะสี่สิบแปดอย่างเป๊ะนะจ๊ะ ฉายาไม่ได้ชมตัวเองค่ะเพราะตั้งไว้ตั้งแต่แรก <laughs> อ้าวเตรียมตัวทิ้งสะโพกไปด้านหลังหมุนเอว ฮึบ หมุนเอวไม่ใช่หมุนแขนนะจ๊ะบิดเอวนะจ๊ะ ฮึบทิ้งสะโพกไปด้านหลังไม่งั้นปวดเข่านะจ๊ะ ฮะดันสะโพกไปข้างหลังไม่ใช่งอดิ่งๆเขาไม่ใช่ว่าเรียกลงดิ่งๆนะคะให้ทิ้งสะโพกไป ด้านหลังเข้าไว้เลย ฮึบ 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 หนึ่งนาที ฮึบ ฮึบ บิดเอวบิดให้คอดฮึบ ฮึบใครไม่ออกเราออกเอง <laughs> ไปเลยหนึ่งนาที ฮึบ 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 ฮึบเจอกันหนึ่งประมาณทุ่มยี่สิบนะคะทุกวัน นะคะ ไม่เกินทุ่มครึ่งนะคะยกเว้นวันจันทร์นะจ๊ะที่รักรอบเช้าก็มาดูได้นะคะ หนึ่งและศูนย์ฮึบ ต่อไป อ่ะเตรียมตัว มือไปด้านหลังนะจ๊ะ ใส่สะโพก มือแขนตรงๆไม่ต้องงอ แขนเป็นเข็มนาฬิกานะจ๊ะอ้าวใส่สะโพกไป ฮึบ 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 เห็นท่าง่ายอย่างนี้นะคะลองมาทำนะคะหนึ่งนาทีดูนะคะเจ็ดท่ารวดนะคะเรียกเหงื่อขอขอบอกว่าเหงื่อซกเหงื่อซกเลยนะจ๊ะ ลุยลุยลุย ลุยลุยลุย ฮึบ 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 ลุยลุยลุย หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ เตรียมตัว เล่นเรือใบกัน ไปโยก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 พุ่งโยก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 ฮึบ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 โยกฮึบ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  ลุยลุยลุยฮึบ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 ลุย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 ฮึบฮึบฮึบลุยลุยฮึบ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 ท่าที่หกแล้วสู้ไป หนึ่งและศูนย์ ฮู้